สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะทุกท่าน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคน วันเสาร์เนาะค่ะเนาะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายด้วยค่ะพี่น้องคะแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะทุกคนที่ท้ายคลิปเด้อค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะพี่น้องทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน เจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ ยี่สิบ ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนสำหรับห้างวีเนาะค่ะ ใจให้เด่นรอบเช้านะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบ เจ็ดและสอง เด่นรอบบ่าย เจ็ดและห้า รอบเช้ามา แปด สี่ แปด เจ็ด สาม เจ็ด มาอีหลีพี่น้องเมื่อนี้นะคะทุกคน ใจคำนวณได้ เจ็ด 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 นะพี่น้อง เจ็ด สาม เด้ง เจ็ด มานะคะทุกคนค่ะ คู่ เจ็ด สาม ใจไม่ได้จับให้เด้อพี่น้องจงมาให้เพิ่นออกพี่น้อง สอง สาม จับได้ค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ด สาม จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องบ่ได้ซ้ำนะคะทุกคน รอบบ่ายใจให้เจ็ดและห้ามา สอง เจ็ด สอง หก สี่ เข้าคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน เจ็ด สอง สอง เจ็ด นะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้าหลุดหมดทั้งหกและหนึ่งรอบบ่ายหกห้อยมานะคะทุกคนค่ะ เอาไปรุ่นต่อพี่น้อง วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะทุกคนแต่ว่าใจกลัวหลุดนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเข้าติดต่อกันหลายวันแล้วนะคะทุกคนห้างบีเข้าแบบหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนเวลาหลุดก็หลุดหนักนะคะทุกคนค่ะฮั่งเส็งวีค่ะทุกคน เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าใครตามมานานๆจะรู้นะพี่น้องเวลาห้างวีหลุดนี่ก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะคะทุกคนหลุดแบบหลุดมิดจัดเลยพี่น้อง เรามาดูกันค่ะทุกคนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้รอบเช้าศูนย์และเก้า เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกคนศูนย์ค่ะศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์สาม เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสี่ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกท่านอยู่ที่ห้าและสอง มาดูความน่าจะเป็นนะคะห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสี่ ห้าแปดนะคะสองค่ะพี่น้องสองห้า สองศูนย์ สองเก้า สองเจ็ด สองสอง สองสี่นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ มาดูค่ะทุกคนคู่ตัวเด่นนะคะศูนย์เก้าห้าสอง ศูนย์ห้าศูนย์สองเก้าศูนย์เก้าห้าเก้าสองนะคะห้ากับสองรอบบ่ายห้าศูนย์ห้าเก้า สองห้าสองศูนย์สองเก้านะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน เรามาดู เลขเด่นประจำวันค่ะจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่นะคะทุกคนวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสองเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดกับสองสอง เจ็ดกับสองนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนมาดูกันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่เจ็ดและสองเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์สองติดคู่ตัวเด่นศูนย์สองสองศูนย์เก้าค่ะเก้าเจ็ดเก้าสองติดคู่ตัวเด่นเก้าสองสองเก้า ห้ากับสองรอบบ่ายและเจ็ดกับสองเป็นห้าเจ็ดห้าสองติดคู่ตัวเด่นห้าสองสองห้า สองค่ะสองเจ็ดสองสองติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน นะคะทุกคนเป็นยังไงแน่เนาะพี่น้องมีคู่ใดมากกว่าค่ะ มักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ให้ผ่านได้พี่น้องสถิติกะมีเข้ามีหลุดทุกมื้อค่ะทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายนะคะสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องมีเข้ามีหลุดทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องบ่มักก็ สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันกันสุขสุขคนนะพี่น้องสวัสดีค่ะ